วัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สอนโดยคุณครูบังออนมนดบใหญ่หรือคุณครูออนนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกด ตัวชี้วัดนะคะ ท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ เด็กๆคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ เรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดนะคะ เมื่อบทเรียนที่แล้วคุณครูได้สอนเด็กๆไปแล้วเรื่องมาตรากอกาหรือมาตราแม่กอกานะคะ ซึ่งมาตรากอกาหรือแม่กอกานั้นมันจะไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏรูปตัวสะกด มันจะมีแค่พยัญชนะบวกสระนะคะ ทีนี้ในวันนี้เรามาเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ที่ปรากฏรูปตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดที่ปรากฏรูปตัวสะกดนะคะ มีแม่อะไรกันบ้างนะคะ เรามาทบทวนความจำกันเลยค่ะ ครูออนเชื่อว่าเมื่อปสองนั้นเด็กๆได้เริ่มเรียนกันมาแล้ว อันนี้ครูออนมารื้อฟื้นนะคะเด็กๆ และมาช่วยเติมเด็กๆให้เต็มตามความรู้ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ มาตราตัวสะกดที่ปรากฏรูปตัวสะกด หนึ่ง แม่กง แม่กงมีพยัญชนะงองูสะกด สอง แม่กลม แม่กลมมีพยัญชนะมอม้าสะกด สาม แม่เกย มีพยัญชนะยอยักษ์สะกด สี่ แม่เกิล แม่เกิลมีอะไรสะกดนะคะ วอแหวนนะคะ ซึ่งสี่มาตรานี้เราจะเรียกว่ามันเป็นมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา เอ๊ะ ทำไมถึงตรงล่ะ เด็กๆดูนะคะ แม่กงมีอะไรสะกดนะคะ งองู แม่กง งองูสะกด แม่กลม มีอะไรสะกดนะคะ มอม้า แม่เกย แม่เกยมีอะไรสะกดคะ ยอยักษ์ แม่เกิล แม่เกิลมีอะไรสะกดคะ วอแหวน เราพบไปแล้วสี่มาตรานะคะ ต่อไปค่ะ มาตราที่ห้า แม่อะไรนะ แม่กก แม่กกมีอะไรเป็นตัวสะกดบ้าง มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด แต่เวลาเด็กๆอ่านออกเสียงมันจะออกเสียงเป็นตัวอะไรสะกดคะ กอไก่สะกด ต่อไปหก แม่กบ แม่กบมีพยัญชนะอะไรสะกดบ้าง บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด มีอยู่ห้าตัวนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียงมันจะอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกด เจ็ด แม่กล แม่กลมีพยัญชนะ นอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด ต่อไป แปด แม่กด แม่กดมีพยัญชนะ ดอเด็ก ตอเต่า จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกด เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียง ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆดูนะคะ ตั้งแต่มาตราแม่กก แม่กบ แม่กล แม่กดนะคะ มันจะเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด เพราะเวลาอ่านออกเสียงนะคะ จะต้องทำไมคะ พาเสียงของเขากลับไปที่มาตราตัวแม่ อย่างเช่นแม่กกนะคะนะคะ ถ้าคอควายสะกดก็ต้องทำไมเวลาเขียนคำอ่านก็ต้องกลับไปที่แม่ แม่กบ ถ้าปอปลาสะกดเวลาเขียนคำอ่านก็กลับไปที่แม่กบ แม่กล ไม่ว่าจะเป็นนอหนู ไม่ว่าจะเป็นนอเนน ยอหญิง รอเรือ รอลิง หรือรอจุฬา ก็ต้องทำไมคะ เขียนคำอ่านกลับไปที่นอหนู แม่กดก็เหมือนกัน มีตัวสะกดเยอะที่สุด แต่เวลาเขียนคำอ่านก็กลับไปที่แม่เดิมของเขาคือ ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆจำนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา ดูค่ะ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดตรงตามมาตราจะใช้ตัวสะกดเพียงตัวเดียว ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสี่มาตราค่ะ มาตราแรกนะคะ มาตราแม่กง มาตราที่สอง มาตราแม่กลม มาตราที่สาม มาตราแม่เกย มาตราที่สี่ มาตราแม่เกิลนะคะ ย้ำนะคะ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ มีอยู่ด้วยกันสี่มาตรา แล้วจะใช้ตัวสะกดเพียงตัวเดียว มาตราแม่กง มาตราแม่กงใช้งองูสะกด มาตราแม่กลมใช้มอม้าสะกด มาตราแม่เกยใช้ยอยักษ์สะกด มาตราแม่เกิลใช้วอแหวนสะกด อ่า มาตราตัวสะกดแม่กง แม่กงก็คืออะไรคะ คำที่มีงองูสะกดและอ่านออกเสียงงอ มาตราแม่กงก็คือคำที่มีงองูสะกดและอ่านออกเสียงงอ เช่นนะคะ รอ ผสมกับสระโอ งองูสะกด รอโองอลง รอโองอโรง ต่อไปมีคำว่าอะไรบ้างคะ กางเกง เด็กๆดูนะ กออางอ กางกอเองอ เก่ง งองูเป็นตัวสะกด ก็ต่อไป กระโปรง เด็กๆดูกระโปรง อะไรเป็นตัวสะกดของคำว่าโปรงคะ งองูใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ รองเท้า คำว่ารอง อะไรเป็นตัวสะกดคะ รอองอรอง อะไรเป็นตัวสะกด งองู ถูกต้องค่ะ ต่อไปหนังสือ หนังสืออะไรเป็นตัวสะกด หอนออะงอหนัง งองูเป็นตัวสะกด ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่า ขอเอียงอ เขียง ขอเอียงอ เขียง อะไรเป็นตัวสะกด งองูถูกต้องค่ะ ต่อไปช้าง ชออางอช้าง โทช้าง อะไรเป็นตัวสะกดลูก อะไรคะ อ่ะ งองูถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไป กรอองอกรองเอก กล่อง คำว่ากล่องอะไรเป็นตัวสะกด งองูถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรคะ มะม่วง เด็กๆดูคำว่าม่วง ม่วง มออัวงอม่วงเอก ม่วง อะไรเป็นตัวสะกด งองูถูกต้องค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ เรามาฝึกทบทวนนะคะ เติมคำที่สะกดด้วยแม่กงกันนะคะ ตัวแรกเลย คุณครูจะขึ้นนะคะคำว่าลุงให้ คุณครูจะให้เด็กๆหาคำมาเติม แต่ต้องเป็นคำที่สะกดด้วยแม่กง คือคำที่ทำไมคะ มีตัวอะไรสะกด งองู เด็กๆดูค่ะ ตัวแรก รุ่ง รุ่งอะไรดีคะ รุ่งอะไรดีคะ รุ่งเรือง ถูกต้องค่ะ ต่อไปฟัง ฟังอะไรคะ ฟังอะไรคะ ฟังแล้วสบายสบาย มีงองูด้วย ฟังอะไร ฟังเพลงค่ะ ต่อไปเมือง เมืองอะไรคะ เมืองหลวง ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกอะไรเอ่ย ลูก ลูก ลูกกงค่ะ ต่อไปไม้ ครูออนขึ้นคำว่าไม้ เด็กๆหาตัวหน้า อะไรไม้ดี ไม้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเกลา อะไรเกลาคะ เกลี้ยง เกลา ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ คลอง คลองอะไรคะ คลองอะไรคะ เป็นขนมคลองแคลง ต่อไปอะไรป่า อะไรป่า งองูสะกดนะ อะไรป่า กลางป่าค่ะ ตัวสุดท้ายอะไรใจ อะไรใจคะ เกรงใจ อ่ะ เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่าน ออกเสียงคำที่สะกดด้วยแม่กรงพร้อมๆกันนะคะ คำแรกค่ะ หนึ่ง สอง สาม รุ่งเรือง ฟังเพลง เมืองหลวง ลูกกรง กิ่งไม้ เกลี้ยงเกลา คลองแคลง กลางป่า เกรงใจ นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กลม แม่กลมคือ คืออะไรคะ คำที่มีมอม้าสะกดและอ่านออกเสียงมอ แม่กลมคือคำที่มีมอม้าสะกดและอ่านออกเสียงมอ ดูค่ะ ยอ ประสมด้วยสระอ มีมอเป็นตัวสะกด ยอ อ มอ ยอม ยอ อ มอ ยอม อ่ะ เรามาดูนะคะ คำที่สะกดด้วยมาตราแม่กลม คำว่าอะไรนะคะ ลอโอมอลมเอก ลม เด็กๆเห็นไหมคะ มอม้าเป็นตัวสะกด ต่อไปค่ะ หัว หอม คำว่าหอม หอ อ มอ หอม สะกดด้วยตัวอะไร มอม้าเก่งมาก ต่อไปค่ะ เด็กๆรู้จักดีอยู่แล้ว อ่านว่าอะไรนะคะ ส้ม เด็กๆลองสะกดสิคะ สอโอมอสมโท ส้ม ส้มอะไรเป็นตัวสะกด มอม้าค่ะ ต่อไปค่ะ เข็ม ขอ เอะ มอ เข็ม อะไรเป็นตัวสะกดลูก มอม้าค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปอ่านว่า มะตูม นะคะ เด็กๆดูคำว่าตูม ตูมอะไรเป็นตัวสะกด มอม้านะคะ ตออูมอตูม ถูกต้องค่ะ ต่อไป มะขาม เด็กๆดูคำว่า ขามค่ะ คำว่าขามขออามอขาม อะไรเป็นตัวสะกด มอม้า ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรนะคะ ชออามอชาม คำว่าชาม อะไรเป็นตัวสะกดนะ มอม้านะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไป อะไรเอ่ย อ๋อ นอโอมอ นม เอ๊ะ ทำไมครูออนอ่านเสียงสระโอสระโอมันลดรูปเมื่อมันมีตัวสะกดนะคะ นอโอมอ นม มอม้าเป็นตัวสะกดถูกต้อง อ่ะ นักเรียนคะ เรามาเติมคำที่สะกดด้วยแม่กลมกันนะคะ เหมือนเดิมเลย ครูออนจะขึ้นคำให้ และเด็กๆนะคะ ช่วยกันหาความหมาย หาคำที่มาเติมแล้วเป็นคำที่มีความหมาย แต่ต้องเป็นมาตราที่สะกดด้วยแม่กลม ตัวแรกค่ะ ความ ความอะไรคะ ทุกคนชอบหมดเลยความ ความงามค่ะ ถูกต้องค่ะ ตัวที่สอง พัดอะไรคะ พัดแล้วเย็นเย็น พัดอะไรคะ พัดลมค่ะ ต่อไปค่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มอะไรคะ มอม้าสะกด ยิ้มแย้มค่ะ ต่อไปคำว่าเสื่อม เสื่อมอะไรดี เสื่อมอะไรดี มอม้าสะกด เสื่อมโทรมค่ะ ต่อไป ฉ่ำ อะไรมาก่อนฉ่ำ อะไรคะ ชุ่มฉ่ำ ถูกต้องค่ะ ต่อไปความ ความอะไรดี ความ ความพร้อมค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่าขื่น ขื่นอะไรคะ ขื่นอะไรคะ ขื่นขมค่ะ ต่อไปฟ้า ฟ้าอะไรคะ ฟ้าถล่มค่ะ ต่อไปถ้วย ถ้วย ถ้วยชามค่ะ อ่ะค่ะ เด็กๆเติมแล้ว เรามาลองอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ เราจะอ่านคำละสองครั้งนะคะ พร้อมค่ะ ความงาม ความงาม พัดลม พัดลม ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม เสื่อมโทรม เสื่อมโทรม ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ความพร้อม ความพร้อม ขื่นขม ขื่นขม ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่ม ถ้วยชาม ถ้วยชาม อ่ะนะคะ ต่อไป เรามาพบกับมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ แม่เกยคือคำที่มียอสะกดและอ่านออกเสียงยอ มาตราตัวสะกดแม่เกยคือคำที่มียอสะกดและอ่านออกเสียงยอ อย่างเช่นค่ะ ลอ ผสมกับสระเออนะคะ แล้วมียอสะกด ลอ เออ ยอ เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มีคำว่าอะไรคะ กล้วย เอาสะกดพร้อมกันค่ะ กรออัวยอกลวย โทกล้วย อะไรเป็นตัวสะกดคะ ยอยักษ์ค่ะ ต่อไปค่ะ บวย บออัวยอบวย ตี บวย อะไรเป็นตัวสะกดคะ ยอยักษ์ค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะลูก ต่อไปค่ะ คำว่าควาย คอวออายอ ควาย ควาย อะไรเป็นตัวสะกด ยอยักษ์ค่ะ ต่อไปค่ะ กระต่าย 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 อะไรเป็นตัวสะกดของคำว่าต่าย ตัวอะไรคะ ยอยักษ์ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป ม้าลาย อ่ะ ม้าลาย คำว่าลาย อะไรเป็นตัวสะกดคะ ยอยักษ์ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ใบเตย คำว่าเตย อะไรเป็นตัวสะกด ยอยักษ์ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป ไฟฉาย เด็กๆดูคำว่าฉาย ชอ อายอฉาย อะไรเป็นตัวสะกดคะ ยอยักษ์ค่ะ ต่อไป น้อยหน่า นออยอนอยโท น้อย คำว่าน้อย อะไรเป็นตัวสะกดคะ ยอยักษ์ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาเติมคำที่สะกดด้วยมาตราแม่เกยกัน มาตราแม่เกยมีอะไรสะกดนะคะ เป็นตัวสะกด ยอยักษ์ถูกต้องแล้วค่ะ คุณครูขึ้นคำให้เด็กๆช่วยครูออนหานะคะ แต่ต้องเป็นคำที่เติมแล้วมีความหมายนะคะ ตัวแรกค่ะ สาย สายอะไรนะ สายอะไรนะคะ สายสร้อยค่ะ ต่อไปคุณ คุณอะไรคะ คุณ คุณยายค่ะ หรือจะคุณนายก็ได้ค่ะ คำว่านาย ยอยักษ์ก็สะกดเหมือนกันนะคะ ต่อไปร่าง ร่างอะไรคะ ร่างกายค่ะ ต่อไปจุดจุดจุดหอม อะไรหอม เมื่อกี้ก็มีคำนะ กล้วยหอม ต่อไปจด จดอะไรดีคะ จดหมายค่ะ ต่อไปอะไรเชือก จุดจุดจุดเชือก อะไรเชือกดี ร้อยเชือกค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรน้ำ อะไรน้ำ พรายน้ำค่ะ ก็ต่อไปค่ะ หายอะไรคะ หาย หายเหนื่อยค่ะ ตัวสุดท้าย บ่ายอะไรคะ บ่ายคล้อยค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆคะ เรามาอ่านคำกันนะคะ อ่านพร้อมครูออนเลยนะคะ เราจะอ่านคำละสองครั้งนะคะ พร้อมนะคะ อ่านคำแรกเลยค่ะ สายสร้อย สายสร้อย คุณยาย คุณยาย ร่างกาย ร่างกาย กล้วยหอม กล้วยหอม จดหมาย จดหมาย ร้อยเชือก ร้อยเชือก พรายน้ำ พรายน้ำ หายเหนื่อย หายเหนื่อย บ่ายคล้อย บ่ายคล้อย อ่า เรามาพบกับมาตราตัวสะกดแม่เกิลนะคะ แม่เกิลคือคำที่มีวอแหวนสะกด และอ่านออกเสียงวอเพียงตัวเดียว ตัวอย่างค่ะ ขอผสมกับสระแอ และมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ถอแอวอแถว ถอแอวอแถว เรามาดูกันนะคะคำว่า มาตราตัวสะกดแม่เกิลมีอะไรบ้าง แก้ว อแอวอแก้ว โทแก้ว อะไรสะกดคะ วอแหวนค่ะ ต่อไปค่ะ ว่าว วออาวอวาวเอกว่าว อะไรสะกดคะ วอแหวนค่ะ ต่อไปค่ะ ไข่ดาว อุ๊ย น่าทานจังเลย คำว่าดาว มีตัวอะไรสะกดคะ วอแหวนเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ มะพร้าว มะพร้าว มีตัวอะไรสะกดคะ วอแหวนเหมือนกันนะคะ ตรงคำว่าพร้าว ต่อไปค่ะ กาว กออาวอกาว กาว มีตัววอแหวนสะกดเหมือนกันค่ะ ต่อไปเคี้ยว คอเอียวอเคี้ยว อะไรเป็นตัวสะกด วอแหวนถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปแมว มอแอวอแมว อะไรเป็นตัวสะกดคะ วอแหวนค่ะ ต่อไปดวงดาว คำว่าดาว มีอะไรเป็นตัวสะกดคะ วอแหวนค่ะ นักเรียนคะ เรามาฝึกนะคะ ฝึกเติมคำที่สะกดด้วยแม่เกิลกันนะคะ ซึ่งคำที่สะกดด้วยแม่เกิลมันจะมีตัวอะไรสะกดนะคะ วอแหวนค่ะ อ้าว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ ค้าง ค้างอะไรดีคะ ค้างข่าวค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป ดวง ดวง ดวงอะไรคะ ดวงดาวค่ะ ต่อไปน้อง น้องอะไรคะ น้องสาวค่ะ อะไรชี้นะ จุดจุดจุด อะไรชี้ นิ้วชี้ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเหน็บ เหน็บอะไรคะ เหน็บหนาวค่ะ ต่อไปวิ่ง วิ่งอะไรคะ วิ่งเปรี้ยวค่ะ เด็กๆชอบนะคะ ต่อไปไข่ ไข่ ไข่ดาวค่ะ ต่อไปรวด รวด รวดอะไรคะ รวดเร็วค่ะ คำสุดท้ายบัว บัว บัวอะไรคะ บัวขาวค่ะ เอาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงกัน คำละสองครั้งค่ะ พร้อมนะคะ อ้าว เริ่มเลยค่ะ ค้างข่าว ค้างข่าว ดวงดาว ดวงดาว น้องสาว น้องสาว นิ้วชี้ นิ้วชี้ เหน็บหนาว เหน็บหนาว วิ่งเปรี้ยว วิ่งเปรี้ยว ไข่ดาว ไข่ดาว รวดเร็ว รวดเร็ว บัวขาว บัวขาว ค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาสูตรสรุปกันนะคะ เด็กๆสรุปนะคะ ว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปนะคะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มีอยู่ด้วยกันสี่มาตรานะคะ ได้แก่ แม่กง แม่กงใช้งอสะกด แม่กลม แม่กลมใช้มอสะกด แม่เกย แม่เกยใช้ยอสะกด แม่เกิล แม่เกิลใช้วอสะกด อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ มีอยู่ด้วยกันสี่มาตรา ได้แก่แม่อะไรบ้างคะ แม่กง แม่กงใช้งอสะกด แม่กลม แม่กลมใช้มอสะกด แม่เกย แม่เกยใช้ยอสะกด แม่เกิล แม่เกิลใช้วอสะกด ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถโหลดใบกิจกรรมเรื่องมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นการฝึกและทบทวนความรู้ที่เด็กๆได้เรียนมาในครั้งนี้นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ